สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่กำลังมองหาแพลตฟอร์มในการเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับลูกๆ วันนี้หวันมีอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังค่ะ เขามีชื่อว่า five one Talk ซึ่ง five one Talk นะคะ ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสิบเอ็ด โดยมุ่งมั่นอยากให้เด็กๆทั่วโลกเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้โดยที่ไม่มีกำแพงทางด้านภาษากั้นค่ะ ดังนั้นพันธกิจหลักของเขาเลยก็คือให้บริการการสอนภาษาอังกฤษแบบออนไลน์ตัวต่อตัวสำหรับเด็กๆระหว่างอายุ สามถึงสิบห้า ปีทั่วโลกเลยค่ะ ส่วนชื่อ five one Talk นะคะ เขาก็มีความหมายค่ะ five หรือเลขห้าเนี่ยเขาสื่อถึงทั้งห้าทวีปทั่วโลกค่ะ ส่วน one ก็สื่อถึงความฝันหนึ่งเดียวที่พวกเราทุกคนในโลกจะ talk กันได้ค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนกำลังสนใจอยากให้ลูกฝึกทักษะภาษาอังกฤษแบบทันยุคดิจิตอล ตัวเลือกอย่าง five one Talk ก็น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ และสิ่งที่ทำให้ five one Talk สื่อการเรียนรู้น้องใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศไทยน่าสนใจเลยก็คือ five one Talk เปิดบริการมานานกว่า สิบ ปี และครอบคลุมมากกว่า ห้าสิบ ประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอเชียกลาง อเมริกา ยุโรป และสอนนักเรียนไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบทเรียน และทุกๆบทเรียนก็มีการออกแบบให้มีเนื้อหาตามมาตรฐาน CEFR ซึ่งเป็นการวัดระดับมาตรฐานทางภาษาอังกฤษในระดับสากล เด็กๆ จะได้เรียนรู้กับคุณครูที่เป็นชาวต่างชาติจาก five one Talk นะคะ ที่มีคุณครูให้เลือกมากกว่า สองหมื่น คนจากประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักค่ะ และทุกๆคนผ่านการรับรองโดย TESOL ที่เป็นมาตรฐานรับรองสำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษในระดับสากล รวมทั้งผ่านการฝึกอบรมกว่า หนึ่งร้อย ชั่วโมง ที่รวมไปถึงหลักสูตรด้านจิตวิทยาและเทคนิคการสอนสำหรับเด็กๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งหวั่นว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย และในเรื่องของคุณภาพการเรียนการสอนนะคะ เด็กๆจะได้เตรียมตัวก่อนเรียน สิบ นาทีเพื่อให้เข้าใจคำศัพท์และแกรมมาล่วงหน้า ทำให้สามารถเรียนสดแบบตัวต่อตัวอย่างมีคุณภาพตลอด ยี่สิบห้า นาที กับคุณครูแล้วก็วันเวลาที่เราเลือกได้เองเลยค่ะ นอกจากนี้ยังใช้เกมและหนังสือภาพมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้น้องๆ สนุกและจดจำได้ง่าย หลังคลาสเรียนก็จะมีทำ test ให้แน่ใจว่าเข้าใจบทเรียนอย่างแท้จริง เมื่อเรียนเสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ยังสามารถทบทวนบทเรียนกับน้องๆได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถสมัครแล้วทดลองเรียนฟรีกันได้ที่ตามลิงก์นี้เลยค่ะ หรือสามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ five one Talk ได้ที่สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ